สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำนะคะรถ FORKLIFT นะคะ TOYOTA รุ่น 5FD25 นะคะรุ่นนี้ยก 2.5 ตันเกียร์ออโต้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่องโตโยต้า เสาสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ เดี๋ยวมา สาธิตนะคะให้ชมกันนะคะ มานี้นะคะสนใจสอบถามที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ